สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม ควายงามนะครับ อยู่หลังบ้านของน้องท็อปนะครับ กลุ่มนี้มีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ
ติดครับ
น่าจะ10ตัวนะครับงามๆเท่านั้นเลยครับ เดี๋ยวจะพาชมครับ <coughs> ตัวที่จับอยู่เนี่ยเป็นตัวผู้นะครับ ชื่ออะไรน้องท็อปเนี่ย
ที่โชคครับ
ชื่อโชคนะครับ ชื่อโชค เราก็รู้ไหม
อยู่สายอุทัยนี่นะครับแต่ไม่ได้ทับผสมเทียมครับทับจริงครับ
ครับดูครับ ตาแต้มนะครับ ดูไปดูใกล้ๆ
เอกลักษณ์ชัดเจน
อัตลักษณ์นะครับ มีตาแต้ม แล้วก็มีแก้มจ้ำนะครับ แล้วก็มีอ่อง โอ้โห สวยมากเลยครับ แล้วขานี่ถุงเท้าขาว อายุเท่าไหร่นะ
มัน3 ขวบกว่าๆครับ
ประมาณ3 ขวบกว่าๆนะครับ ยังไม่ได้ให้ปล่อยทับใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ทับครับมันผสมเทียมเอานะ
ทุกแม่นะครับ ที่ท้องอยู่ในฟาร์มของน้องท็อปเนี่ยจะผสมเทียมเอาแต่ว่าเจ้าโชคนี่ยังไม่ได้ปล่อยทับนะครับ
ครับเอามาจับสัตว์
เอามาจับสัตว์เอามาเช็คสัตว์ครับเพราะว่า แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
มะลิครับ
แม่มะลิท้องอยู่ไหมเนี่ย
ท้องเงินอุทัยครับ
ท้องเงินอุทัยอยู่ใช่ไหม
ครับ
ท้องแรกเนาะ
ครับทั้งลูกมันตัวนู้นตัวครับท้องสองในท้องสอง
อันนี้ท้องสองเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อตัวไหนครับเนี่ย ตัวไหน
แม่โชคต้นไหนนะ
เนี่ย
ซื้อหมาครับซื้อแม่ลูกหมาครับ
อ๋อซื้อมาลูกติดแม่มานะครับตัวนี้เป็นลูกตัวผู้ตัวอะไร
ครับ ครับ ลูกตัวผู้ครับ
หน้าใหญ่นี่เหมือน
ครับ ยังไม่ได้ชนขวบเลยครับ
เหรอ แล้วรู้ไหมว่าลูกเขาตัวไหนพ่อ
ต้องพี่สาวครับเพราะ
เหรอ
พี่สาวซื้อมาครับ พี่สาวรู้ครับ
แม่อะไรนะแม่มะลิ
ครับ
ท้องอะไรนะ
ท้องเงินอุทัยครับ
เงินอุทัยอยู่นะครับ แล้วแม่นี้
ควายนางครับชื่อก้าวครับลูกก้าวเจริญครับ
ชื่ อก้าวลูกก้าวเจริญนะครับ แม่นนโอ้โหปึ๊กเลยครับปึ๊กเดี๋ยวตามไปดูตามไปดู
โกเมนลูกของลูกอะไร
นี่คือชื่อก้าวนะครับชื่อน้องก้าวเป็นตัวเมียนะครับ ลูกก้าวเจริญ เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ครับ
หลานให้เพิ่มโชคครับ
ตัวนี้อ๋อยายา
นี่เป็นหลานเพิ่มโชคครับ
โอ้โห อ๋อตัวนี้คือหลานเพิ่มโชคนะครับ พ่อเขาเป็นลูกเพิ่มโชคตัวนี้นะครับเป็นเพศผู้ เป็นลูกของแม่มะลิตัวนั้น ตัวนี้ก็คือ ชื่อก้าวเป็นลูกก้าวเจริญนะครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันปี10 เดือนครับปี9 เดือนปี10 เดือนนะครับ
อันนี้
เท่าก็ต้อยครับ
คือปี10 เดือนนะครับโอ้โหสูง ยังไม่ได้วัดครับเพราะว่า เขาจะเดินไปเดินมาเนาะ
มันตื่น
ถ่ายให้ชมนะครับวันนี้ถ่ายให้ชมยังไม่ได้เปิดนะครับ หรือว่ายังไงก็โทรมาคุยกับน้องท็อปนะครับ ชอบตัวไหนอันนี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ดาวเรืองครับลูกดาวเหนือครับ
แม่ดาวเรืองลูกดาวเหนือ
ครับ
เป็นลูกหลอดเลยนะ
พี่สาวซื้อมาลูกหลอดครับ
เป็นลูกหลอดนะครับเป็นลูกของดาวเหนือนะครับ เป็นเพศเมียนะครับโอ้ยอ่างดีเนาะเอา นี่
ตัวที่จัง
โอ้โหท้าย แล้วเผือกนี่แหละครับชื่ออะไรเนี่ย
ลูกแก้วฟ้าครับ
นี่ลูกแก้วฟ้านะ
ชื่อเมษาครับ
ชื่อเมษาลูกแก้วฟ้า
ครับ
ผสมที่นี่ใช่ไหมครับ
ก็ซื้อมาเหมือนกันครับซื้อมาก็มีฝูงครับ
อ๋อซื้อมามีหลอดไหมเนี่ย
มีครบครับ
มีครบหมดเลยนะครับ
เมษาครับ มี
นั่นคือแม่เขา
เมษา
อันนี้ลูกดาวเหนือ
ครับ
ลูกดาวเหนือนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ท้องอยู่ไหมเนี่ย
เมษาเนี่ย อีดาวเรืองอายุเท่าไหร่นะ ปีก็กว่าไหม มันจะปีก็กว่ากับ2 ปีนะครับ
ปีกว่าๆโอ้ยังไม่ได้ท้องครับแต่ท้องอ่างดีมากตัวเนี้ย เหมือนท้องเลยอ่างใหญ่ครับตัวเนี้ยปีกว่าๆเองครับลูกของดาวเหนือนี่ลูกแก้วฟ้าเป็นเพศเมียเหมือนกันเนาะ
ครับ ซื้อมาไม่หลอดที่ใบ
ตัวนั้นก็คือแม่ของตัวนี้เนาะอ๋อเหรอ
ไม่ใช่ครับซื้อมาตัวเดียวครับ
อ๋อตัวนี้ซื้อมาต่างหาก
ครับ
นะครับตัวนี้ซื้อมาต่างหากนะครับอันนี้ไม่ใช่แม่นะครับแต่ว่าท้องอยู่ใช่ไหม
ครับ ตัวนี้ก็ท้องแก้วฟ้าครับ
ท้องแก้วฟ้าอยู่
สาย อุทัยนะครับ
ชื่อแม่อะไรนะ
น้ำครับ
แม่น้ำนะครับแม่เผือกนี่นะครับชื่อน้ำนะครับท้องอยู่กี่เดือนเนี่ย
ใกล้คลอดแล้ว10 เดือนแล้วนะครับยังไม่ออกสักทีนะครับ
แต่แสดงว่าใกล้คลอดแล้วเนาะ
ครับ
ใกล้คลอดแล้วแล้วก็แล้วตัวเล็กนี่แหละครับ
ตัวเล็กก็ลูกติดตัวนู้นมาครับ
อ๋อลูกติดแม่เผือกกันนะ
ออก ครับออกมาดำเนี่ย
อ๋อ อันนี้หลานเพิ่มโชคนะครับ
ครับ
พ่อเป็นลูกของเพิ่มโชคนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อโกมินนะครับตัวผู้เพศผู้ตัวนี้นะครับหลานเพิ่มโชคชื่อโกมินนะครับ พ่อเป็นลูกเพิ่มโชค โอ้โหแม่นี้ ชื่อแม่อะไรนะครับเนี่ย
9ครับ
แม่ก้าวนะครับลูกก้าวเจริญ
ครับ1 ปี 9 เดือน
สวยจริงๆครับ1
10 เดือนนี่ครับ
ปี 10 เดือน ส่วนสูงนี่
น่าจะ 140ตรง
น้องเขาจะไม่ ให้วัดใกล้นะครับก็น่าจะ440ขึ้นอยู่แล้วครับ
9แต่ผมก็ไม่ค่อยได้จับ
ลำแข้งลำขาใหญ่ครับ หนาคอหนานะครับ อันนี้ชื่อแม่อะไรครับนี่แม่เผือกเนี่ย
ฟ้าครับ
แม่ฟ้านะครับท้องอยู่ไหม
ยังครับเพิ่งผสมเบิ่มพันล้านไปครับ
อ๋อติดยัง
ไม่ทราบครับยังรอผ่านรอบครับครับ
ยังไม่ได้รอบอ๋อยังไม่ผ่านรอบ ที่แม่ฟ้านะครับ
ครับ
ตัวนี้คือลูกของแม่ฟ้าเนาะเพศเมียนะครับ
ครับ
อย่า นี่ น้องก้าวนะครับ อายุ ปีกับ10 เดือนนะครับน้องก้าว อันนี้ชื่อแม่มะลิ แม่มะลิ
ท้องเงิน
ท้องอยู่กี่เดือนนะ
4 เดือน5 เดือนมั้ง
4 เดือนนะครับทับอะไรเข้าไปนะ
เงินอุทัยครับ
เงินอุทัย แม่มะลิทับเงินอุทัยไปแล้วประมาณ4 เดือนแล้วครับ ตัวนี้ก็คือลูกของ แม่มะลินะครับชื่อเพิ่มโชคเป็นหลานของเพิ่มโชคครับพ่อเป็นลูกของเพิ่มโชค
ใหญ่ครับ ใช่
หน้าใหญ่จริงๆหน้าใหญ่ครับตัวนี้
เผื่อมีใครสนใจครับอยากให้เบอร์เจ้าของไป
อ๋อ น้องท็อปบอกว่าถ้ามีท่านไหนสนใจนะครับ หลานเพิ่มโชคเนี่ยเจ้าอะไรนะโกมิน
ก็มีครับ
เจ้าโกมิน ก็โทรมาคุยเนาะโทรมาคุยกับน้องท็อปได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นของพี่สาวน้องท็อปอีกนะครับ
ครับ จะให้เบอร์พี่สาวเลยครับ ครับ
เป็นของพี่สาวแต่ว่าวันนี้พี่สาวไม่อยู่นะครับ สนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เป็นควายที่เป็นสายพัฒนานะครับตัวเนี้ย ทั้งหมดเลยครับเจ้าทั้งเจ้าโชคทั้งอะไรพวกนี้นะครับเป็นสายพัฒนาได้เลยครับเพราะว่ามี เลือดค่อนข้างที่จะ มาดีมากเลยครับ ลูกดาวเหนือชื่อแม่อะไรนะ
ดาวเรืองครับ
ดาวเรืองนะครับ เป็นลูกของดาวเหนือนะครับ นึกว่าท้องจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ น้องเขาจะอ่างดีมากนะ
เก่ง
เพิ่งปีเท่าไหร่นะ
เอาแต่ปีหรือ2 ปีผมไม่แน่ใจพี่สาวไม่มี
ประมาณปีถึง2 ปีประมาณนี้แหละครับ
ควายตื่นเปล่าบอกไม่ตื่นแล้วมันตื่นแล้วเนี่ยเขาก็ถ่ายอยู่เนี่ย
นี่คือลูกเจ้าฟ้านะครับ
ครับ
ชื่อน้องเมษานะครับ
ยังไม่ถึงขวบครับเมษาครับ
เอาอยู่ข้างในมีกวางด้วย กวางหรืออะไรนะ
กวางครับ
โอ้โหมาถ่ายควายนะครับขออนุญาตถ่ายกวางให้ดูด้วยนี่
ขามันหักเลี้ยงไว้
อ๋อเป็นขาพิการนะครับ
ครับ เลี้ยงอยู่ควายครับ
โอ้โหเอาละ ท่านผู้ชมครับ สนใจนะครับสำหรับ คอกนี้เป็นคอกอยู่หลังบ้านของน้องท็อปนะครับ
มีเบอร์เอาเบอร์
มีทั้งของพี่สาวด้วยทั้งของ คุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะรวมกันอยู่นี่ใช่ไหม
ของพี่สาวคนเดียวเลยครับ
ของพี่สาวหมดเลยเนาะแต่วันนี้พี่สาวไม่อยู่นะครับน้องท็อปพามาชม
ครับ
ตัวนี้คือตัวผู้นะครับ
ครับ
แต่ยังไม่ได้ปล่อยทับนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าโชค
ไม่ได้ทำครับ
ส่วนสูง140อัพนะครับ
โอ้อยู่นี่ดี โอ้ นี่ดี
แข้งขานะครับถุงเท้าขาวสะอาดดีครับ
ไปดีดี อ๋ออ๋อ อ๋อ เผื่อใครสนใจไปทำพ่อคุ้มฝูงโทรมาคุยกับพี่ได้ครับ
น้องท็อปบอกว่านะครับท่านไหนสนใจนะครับ เอาไปทำพ่อคุมฝูงนะครับโทรมาคุยได้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้บอกราคาออกสื่อครับ
ครับเชื่องครับขี่ได้ใช่ไหม
ขี่ได้ด้วย
ครับ
เครื่องดี ลักษณะนะครับ สำหรับ ไข่ก็ดีครับไข่ใหญ่ยาวนะครับ ยังไม่ได้เปิดเป็นตัวราคาชี้ราคาให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ โทรมาถามน้องท็อปเอาบอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
0942702089 ผู้ครับเบอร์พี่สาวครับ
ชื่อคุณผู้นะครับเป็นเบอร์พี่สาวของน้องท็อปนะครับ เบอร์นี้ คือคอกนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ10 ตัวเนี่ยเป็นของคุณผู้ เป็นพี่สาวของน้องท็อปอีกทีหนึ่งนะครับ สวยครับสวย เอาละครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝ่ายชนะชัยมงคลครับขอบคุณครับที่รับชมมาตลอดสวัสดีครับ